เพราะว่า
ลายมันสำปะหลัง
เป็นฝีมือ ทำจากงานฝีมือนะครับ
เส้นใหญ่ก็จะ
ให้ใหม่ แล้วเวลาเขาไปขายโอท็อปในจีนจะมาไลฟ์สดแล้วเอาไปเลยเขาจะขาย ผืนหนึ่งทำนานไหมจ๊ะ
ผืนหนึ่งก็
ทำนานไหมผืนไม่นานไม่นาน
ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของชาวตำบลท่าพระชาวจังหวัดขอนแก่นเขต 8นะครับที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับคณะของคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับหรือทุกท่านทราบดีรู้จักท่านในนามของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับก็วันนี้ได้ มาพบปะพี่น้องอย่างใกล้ชิดนะครับหลายๆท่านก็ เห็นแต่ในทีวีนะครับวันนี้ได้พบปะได้เจอตัวจริงของท่านโอท่านเป็นกันเองมากนะครับ บางท่านขอถ่ายรูปนะครับก็ สนใจนะครับในการ ในด้านของความ
อ๋อเนี่ย
เป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ
เอาผ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ให้ ความสำคัญนะครับกับการประกอบอาชีพนะครับให้ความสำคัญกับการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับในพื้นที่
ทองเลิศทองเลิศมาก่อน
จังหวัดขอนแก่นเขต 8 นะครับ
ผ้า
ท่านก็
หลากหลายตัวเท่าไหร่
มาเยี่ยมชมนะครับผลิตภัณฑ์ของดีของแต่ละหมู่บ้านของแต่ละชุมชน
เสื้อตัวนี้อยู่ที่ 3,500 ค่ะกางเกงก็อยู่ที่
นะครับ
เสื้ออันนี้ก็3,500ค่ะแต่ตัวนี้ก็จะเป็น
ขายคนไทยก็ขายราคานี้
ทั้งต่างประเทศค่ะคนจีนจะมาไลฟ์สดที่งาน
นี่ครับก็เป็น ตรงนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์
เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ผ้าไหมอีรี่นะครับบ้านหนองยาป้องจากอำเภอมัญจาคีรีนะครับ
นี่เหรอน่ารัก
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นฝ้าย
เป็นงาน handmade นะครับอันนี้ชาวต่างชาติจะชอบนะครับเพราะว่า
ค่ะ แต่ถ้าเป็นผ้าไหมก็จะเป็น
การที่ถักทอมาจาก ฝีมือนะครับ ไม่ได้ผลิตจากเครื่องจักรนะครับเป็นงานฝีมือล้วนๆนะครับ
ก็จะเป็นผ้า
นี่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้เป็นฝ้ายค่ะเป็นผ้าขาวม้าแล้วก็แต่ง ก็จะเป็น ที่เราออก มีคนมา นั้นก็จะทำเป็นที่ไลฟ์สด
ครับวันนี้ทาง
แชร์ไปค่ะ
ชุมชนนะครับชาวอบต.ท่าพระนะครับก็ ยินดี ครับวันนี้นะครับก็มีโรงทานจากท่านนายแพทย์เชิดชัยนะครับมาด้วยเดี๋ยวสักครู่นะครับจะได้ นำไปแจกกับ พี่น้องประชาชนที่มาคอยต้อนรับของคณะของท่าน แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ ขณะนี้นะครับท่านก็ยังอยู่ที่บูธของกลุ่มผ้าไหมอิรี่นะครับจากอำเภอมัญจาคีรีนะครับ ก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปเป็น
น่าจะ2 เมตร
เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ตัดได้ ไม่จะได้เป็นสายใจ ค่ะอันนี้สสใช่ไหม อันนี้จะเป็นที่เป็นผ้าพันคอแล้วก็เป็น เวลาลงน้ำแล้วก็จะนิ่มเพราะว่าตัวนี้เวลาเราทอเราลงกับแป้ง ที่ท่านสสบอกวันนี้ก็คือตัวนั้นนะคะแล้วก็ต้อง ลงน้ำยังไม่ลงน้ำนะคะเดี๋ยวบอกว่าตัวนั้นลงน้ำแล้วตัวนั้นลง ตัวนี้ไม่น่าจะลงเพราะว่าตัวนี้เป็นผ้า ไม่น่าจะ
วันนี้นะครับชาวตำบลท่าพระก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับ
ค่ะแต่ตัวนี้ หน้าแคบ
ทางคณะ
มันไม่หล่อค่ะ
ท่านแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้มา
ยาวอย่างนี้ได้
เยี่ยมพี่น้อง
ไม่ได้หันหลัง
ประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นในวันนี้นะครับได้ให้
2 เมตรเส้นสั้นใช่ไหมคะ
ความกรุณามา
ไม่จะสูงแต่
พบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าพระในวันนี้พร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่มาร่วม
ว่า เพราะว่าหน้าแคบหน้า 50 เพราะว่าได้
ส่งเสริมนะครับดูแลพี่น้องประชาชน
ได้
ครับบูธต่อมานะครับก็ทางท่าน คณะท่าน ก็ได้เดินทางมาดูที่ผ้าไหม นะครับบ้านละวะนะครับผ้าไหมบ้านละวะก็เป็นผลิตภัณฑ์ จาก
เอกลักษณ์ของขอนแก่น
ชุมชนนะครับเป็น
แคนค่ะ
ผ้าไหมลายแคนนะครับเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ตัวนี้จะเป็นดอกกุหลาบเป็นสีของความรักนะคะ รักไทยค่ะ
ดอกคูณเสียงแคนนะครับตอนนี้ก็ใครๆก็ทราบนะครับตัวนี้ดังไกลทั่วโลกนะครับทั่วโลกของจังหวัดขอนแก่นนี้มีกิจกรรมมีอะไรที่เป็นอัตลักษณ์โดยเฉพาะถึงข้าวเหนียวนะครับตอนนี้ผ้าไหมก็เป็นลายแคนนะครับลายแคนแล้วก็มีลายพระธาตุขามแก่นนะครับเป็นผ้าไหม
ราคาไปด้วย
เป็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดขอนแก่นเรานะครับ
แล้วอย่างนี้เป็นใหญ่เท่าไหร่เลย
ซึ่งผ้าไหมกับวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับ
ว่าง
ก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ครับต้องมีอยู่ทุกบ้านนะครับ
กว้างค่ะ8ค่ะน่าจะเป็น80 คูณ
80 บาท อันนี้จะเป็นของขอมอบให้
ดูพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับเหมือนกับ มีความ ดีใจตื้นอกตื้นใจนะครับที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองของเราในวันนี้มาดูแลนะครับมาเห็นความเป็นอยู่มาส่งเสริมสนับสนุนกิจการนะครับเล็กๆน้อยๆของพี่น้องชาวอีสานของเรานะครับให้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับโดยผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามานำเสนอในวันนี้ก็เป็น สินค้านะครับที่ประชาชนของพวกเรานะครับในพื้นที่ตำบลท่าพระนะครับได้ ผลิตขึ้นมานะครับจากฝีมือนะครับ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับใน เขต 8ครับ ตอนนี้นะครับของคณะของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็อยู่ใน บูธของ ผ้าไหมบ้านละว้านะครับ หลังจากที่ทางคณะของคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้เดินเยี่ยมชมบูธแสดง สินค้าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ลงไปพบปะพี่น้องประชาชนที่มาคอยให้กำลังใจอยู่ทางด้านหน้าหอประชุมนะครับเนื่องจากว่าหอประชุมเราตอนนี้คับแคบ ไปเลยนะครับเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่มาคอยต้อนรับทางคณะของคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็รู้สึกว่าหอประชุมนี้จะ ล้นมานะครับ แต่เอาไม่อยู่แล้ว
ไม่นานค่ะ ไม่ค่อยเคยเห็นแบบว่า จะนิ่มมันจะรีดง่ายค่ะ เป็นเนื้อนิ่มค่ะ ได้ที่ใส่เท่าๆกันหมดเลย ค่ะใส่ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับทางท่าน รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมท่านก็ได้ร่วมคณะ มาด้วยกับทางคณะของคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ ก็ นานทีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองที่จะได้มา เยี่ยมชมในพื้นที่แห่งนี้เราก็ยินดีนะครับไป ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ครับขณะนี้นะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็อยู่ในบูธของผ้าไหมบ้านละว้านะครับก็ดูผลิตภัณฑ์ ที่ ทำมาจากผ้าไหมอยู่นะครับ วันนี้นะครับก็มีทั้ง คณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าพระสมาชิกสภาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ก็ได้นะครับพร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวตำบลท่าพระและก็พี่น้อง ชาวตำบลใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงก็มาให้การต้อนรับ ทางคณะของ คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับเต็มพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าพระเลยนะครับ ก็ มีความยินดีนะครับต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้ ตอนนี้ท่านก็ยังชม อยู่ในบูธของผ้าไหมบ้านละว้าอยู่นะครับ
นิ่มมากเลยค่ะใส่สบาย ใส่สบายมากค่ะ ผ้าหมักโคลนค่ะ
ครับ ครับ ถือว่านะครับตอนนี้ ผ้าไหมนะครับโดยเฉพาะผ้าไหมเอลี่นะครับกับผ้าไหม บ้านละวะนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากฝีมือของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทอยากนะครับก็จะถือว่าเป็นของขึ้นชื่อจังหวัดขอนแก่นอีก ชิ้นหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ท่านก็มาถึงบูธของ หมู่ที่ 14 นะครับแล้วหมู่ที่ 4 นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ขนมหวานนะครับในชุมชนที่ประกอบอาชีพนะครับแล้วก็เป็นแคบหมูนะครับกรอบจากหมู่ 4 นะครับ โดยส่งเสริมกลุ่มอาชีพจากท่านรองประธานสภาของอบต.ท่าพระนะครับตอนนี้ในหมู่ที่ 4 แล้วก็หมู่ที่ 14 นะครับเป็นขนมหวาน ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นบูธของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองแวงหมู่ที่ 21 นะครับเป็นผลิตภัณฑ์สารตะกร้าสานจากเส้นพลาสติกนะครับซึ่งก็เป็น ฝีมือนะครับของกลุ่มแม่บ้าน บ้านหนองแวงหมู่ที่ 21 ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าพระนะครับก็ได้รวมกลุ่มกันเป็นผลิตสินค้านะครับเพื่อ จำหน่ายเป็นรายได้เสริมนะครับในเวลาว่างหลังจากที่เสร็จภารกิจจากการทำไร่ทำนานะครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝีมือเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ จากสานโดยกลุ่มสตรีของ ชาว บ้านหมู่ที่ 21 นะครับ
เลือกเลย
ครับนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับจากกลุ่มชาวบ้านนะครับกลุ่ม ผู้สูงอายุ และกลุ่มสตรีนะครับที่ได้มาเรียนนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าพระได้ส่งเสริมอาชีพนะครับให้ มีอาชีพเพิ่มเติมจากการทำเกษตรนะครับ ครับ วันนี้นะครับกลุ่มสารทอผ้า จาก แท่งพลาสติกของบ้านหนองแวงนะครับก็โอ้โหผลิตภัณฑ์ของท่านก็จะได้นำออกไปสู่สายตาของพี่น้อง ทาง ทั่วโลกนะครับเนื่องจากว่าทางคุณอุ๊งอิ๊งนะครับได้ซื้อหมดทุกร้านเลยนะครับ ครับ ต่อมาก็จะ